วันนี้เราจะสอนแก้รูบิก 3x3 กันนะครับ นี่ครับรูบิก 3x3
อ๋อให้เรียน
แล้วก็ ขั้นแรกเราต้องรู้ ชิ้นส่วนมันก่อนครับ ชิ้นแรกคือชิ้น center ครับ ชิ้นที่สองคือชิ้น edge ครับ ชิ้น edge จะอยู่แบบนี้ครับ นี่ครับ ชิ้น edge ตรงนี้ครับ ชิ้นมุมครับ นี่ครับ นี่คือชิ้นมุมครับ ถ้าเรารู้ส่วนไปแล้วเราก็เริ่มกันเลยครับ คือตอนแรกเราก็เอาชิ้น edge สีขาวมาล้อมรอบเหลืองนะครับ นี่ครับ เอาชิ้น edge สีขาวมาล้อมรอบเหลืองแบบนี้ครับ นี่ครับเรา ทำไงก็ได้ครับให้มันล้อมรอบกันครับ ตรงไหนได้ฮะอีกตัวหนึ่งโอเค ต่อไป ให้เราดูสีตรงนี้นะครับ ว่าเป็นสีอะไร ให้เลือกมาหนึ่งชิ้นนะครับ นี่ชื่อ ผมไปเลือกชิ้นนี้แล้วครับ มันจะเป็นสีแดงครับ ปิดไปหาแกนแดงครับ แล้วก็ เมื่อตกกันแล้วให้บิดลงแบบนี้ครับ2ทีครับ
ฮัลโหลทำอะไร
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ บิดไปหาแกนนี้
ไอ้นุ้ยมาไหม
ก็บิดลงครับ
แดดออกแล้ว
ฮะ
อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ บิดไปแบบนี้ครับ แล้วก็ บิดลงนะครับ
เข้ามา
เหมือนเดิมเลยครับ บิดไปหาแกนแล้วก็บิดลงครับ นี่เราก็จะได้ตัวบวกสีขาวนะครับ
ไหนได้ทีเนี่ย
ตัวบวกสีขาวพร้อมกับตรงนี้ตรงนะครับ
ภูเก็ตจะมา
ต่อไปคือการเก็บมุมนะครับ มุม
เพื่อนพี่ใหม่
เมื่อถึงการเก็บมุมแล้วก็จะเลือกหน้าไหนก็ได้ครับ ผมเขาเลือกเป็นหน้านี้นะครับ
แล้วเขาว่างไหม
ให้ดูชิ้น center หรือชิ้น edge ก็ได้นะครับ เพราะมันเป็นสีเดียวกันครับ อันนี้คือสีขาว ส้ม น้ำเงินครับ ก็หาขาวตัวนึงอยู่ตรงนี้ครับ หาวิธียังไงก็ได้ครับ ให้ใส่เข้าไปครับ นี่ครับ เราก็จะเก็บตรงนี้ได้แล้วครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ใส่ครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ เมื่อเราได้ เราก็จะได้หน้าขาวเต็มพร้อมกับชั้นที่หนึ่ง อะไรแล้ว
ได้ได้ต่อเลย
แล้วก็ การต่อไปเก็บชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สอง เราก็ เลือกชิ้นตรงนี้มาชิ้นหนึ่งครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรหัวฟรีก็ไว้วันหลังๆก็ได้รอได้
ผมจะเลือกเป็นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นอะไรก็ได้ครับที่ไม่มีสีเหลืองนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ผมจะเลือกชิ้นนี้ ก็จะมี ให้เราดูสีตรงนี้นะครับ เราว่าเป็นสีอะไรครับ ถ้าเป็นสี อันนี้เป็นสีส้มนะครับ ให้เราบิดไปหาแกนส้มนะครับ ต่อไปให้เราดูสีข้างบนนะครับ เป็นสีอะไร เรามองซ้ายให้เรามองซ้ายมองขวาครับ ว่าน้ำเงินอยู่ฝั่งไหนครับ น้ำเงินอยู่ฝั่งนี้ให้บิดหลบครับ บิดไปฝั่งตรงข้ามครับ ใช้สูตรนี้นะครับ ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา พลิกรูป แล้วก็ซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง แล้วก็จะเก็บตรงนี้ได้แล้วครับ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมอะครับ อันนี้ดูซ้ายดูขวาครับ เขียวอยู่วันนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็ ดูนะครับว่ามันสีน้ำเงิน ทีนี้ สีตรงนี้มันมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนแรกมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ต่อไป ให้เราใช้สูตรนี้ครับ บิดหลบเหมือนเดิมครับ หลบไปอีกฝั่งครับ อย่าไปบิดใส่มันนะครับ บิดหลบครับ แล้วก็ใช้สูตรซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนซ้าย พลิกลูกครับ แล้วก็ขวาขึ้น บนซ้าย แล้วก็ขวาลงครับ นี่เราก็จะเก็บได้แล้วครับ ต่อไปก็ ทำไปครับ อยู่ฝั่งนี้ก็ใช้เหมือนเดิมครับ นี่ เราก็จะได้ชั้นที่สองแล้วนะครับ เมื่อเราได้ชั้นที่สองมาแล้วนะครับ ต่อไปคือการทำเหลืองเต็มครับ เราก็จะ ให้เราทำให้ตรงนี้เป็นขีดก่อนนะครับ วิธีทำก็คือ หน้าทวนเข็มนาฬิกา ขวาขึ้น บนซ้าย ขวาลง บนขวา หน้าตามเข็มนาฬิกา ทีนี้ มันก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ นี่ บางคนอาจจะเป็นปลาตะเพียนเลยนะครับ มันจะ มีอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็น แบบนี้ครับ อยู่ไหนแล้วนะ ที่มันจะมีแบบเหลืองอยู่จุดเดียวอะครับ เซนเตอร์สีเหลืองอยู่จุดเดียวครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ เลือกหน้าไหนก็ได้ครับ แล้วก็ใช้สูตรเดิมครับ นี่ครับ ก็ทำอีกทีครับ ทำจนกว่ามันจะเป็นเหลืองขีดนะครับ เราก็เป็นเหลืองขีดแล้วนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อครับ เมื่อได้ปลาตะเพียนแล้วนะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ขึ้นซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้ายซ้าย ลง ถ้ามันยังไม่เสร็จก็ทำเหมือนเดิมครับ จับแบบนี้นะครับ ให้ปลาหันไปแบบนี้นะครับ ขึ้นซ้าย ลง ซ้าย ซ้ายซ้าย ลงครับ นี่เท่านี้เหลือก็เต็มนะครับ มันจะมีอีกแบบนึง อีกหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด สมุดให้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่จดสูตรครับ ก็ประมาณไหนนะ มันจะมีแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีแบบ รถถังแบบนี้ครับ นี่แหละครับ แล้วก็ยังมีแบบอัน ไหนนะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะครับแบบนี้ครับ จะมีแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะครับ จับแบบที่วางเลยนะครับ บวกแค่หน้าไหนก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้ ให้จับแบบนี้ครับ ให้ฝั่งนี้ไปแบบนี้ครับ และอันนี้ก็ รถถังให้ปืนมันหันไปฝั่งนั้นครับ เหมือนที่วางให้เลยครับ แล้วก็ ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยครับ ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้ายซ้าย ลง เหมือนกันหมดเลยครับ นั่นแหละครับ ต่อไปเมื่อคุณได้เหลืองเต็มแล้ว ครับ คุณได้สังเกตว่ามีก้ามปูไหมครับ ถ้ามี ตามนี้เลยครับ ชึบ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ซ้ายขึ้น บนซ้าย ขวาขึ้น บนขวา ซ้ายลง บนซ้ายสองรอบ ขวาลง แล้วก็ บนซ้าย แล้วก็ขวาขึ้น ขวา แล้วก็บนซ้ายสองรอบ แล้วก็ขวาลงครับ นี่ครับที่เราได้ก้ามปูนะครับ บางคนมีหน้าเต็มหนึ่งหน้าครับ ไปก่อนนะครับ คนที่มีหน้าเต็มหนึ่งหน้า อันนี้ ผมไม่มีหน้าเต็มหนึ่งหน้านะครับ ตามคนที่ไม่มีหน้าเต็มหนึ่งหน้าทำตามเลยนะครับ ให้สุดดีนะครับ ขึ้น ขวา ลง ขวา ขึ้น ขวา ขวา ลง แล้วก็ จับแบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้น ซ้าย ลง ซ้าย ขึ้น ซ้าย ซ้าย ลงครับ นี่เราก็จะมีหน้าเต็มหนึ่งหน้าแล้วนะครับ ต่อไปให้เราใช้สูตร คนที่มีหน้าเต็มแบบนี้ครับให้ใช้สูตรนี้นะครับ ขึ้น ขวา ลงขวาขึ้นขวาขวาลง แล้วก็ขึ้นซ้ายลงซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายลง นี่ครับเราก็จะเสร็จแล้วครับ แต่บางคนยังไม่เสร็จก็ทำซ้ำนะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะครับที่มันจะเป็น แบบว่า ตอนดำเหลืองเต็มแล้วมันไม่มีก้ามปูครับ ถ้าเหลืองเต็มแล้วไม่มีก้ามปู แบบตรงนี้ครับ ที่ผมใช้สูตรนี้ครับ ครับ มันก็ใช้สูตรเดียวกันนั่นแหละครับ โอเคครับ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับ จบบริบูรณ์เลยครับ